ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่อยค่ำค่ำค่อยแล้วเด้อ พุ้นตะเว็นตกดินแล้ว ใกล้สิมืดแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็เลยค่ำไว ก็เลยค่ำมืดไวพุ้นน่ะ เนี่ย กำลังจะมืดแล้วพุ้น ฟ้ากะขมุกขมัวแล้วเด้อค่ะเด้อ 6 โมงกว่าๆ ค่ะ 6 โมงกว่าๆ นี่ยายใสก็มาจากเฮ็ดงานได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะนะคะ มาเว็นจักหน่อยมื้อนี้ ซุเทื่อก็บ่ได้มาเว็นดอก ซุเทื่อนี่มืดกว่านี้เขาได้มาเนาะเนาะ นี่ค่ะ กลับมาบ้านแล้ว ฟ้ามืด ฟ้ามืด นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านเพื่อนๆ แม่นไดฝนตกบ่ บางคนว่าฝนตกเนาะ มื้อนี้เห็นเพื่อนๆ ว่าฝนตกว่าซั่น แล้วบ้านยายใสบ่ตกสองสามมื้อแล้ว มันก็บ่แน่เนาะ หม่องๆ ก็ตก หม่องๆ ก็บ่ตก พามาเบิ่งบรรยากาศแถวบริเวณหน้าบ้านค่ะ อากาศดีค่ะ เขามาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ มันก็เลยรถบ่หลาย บ่หนวกหู แต่กี้ สมัยแต่กี้น้อยๆ อยู่ข้างนอก โอ้ รถหลายหลาย มีสบายดีเนาะเนาะ มีความสุขดีค่ะ มาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ค่ำมืดลงมาทุกวันทุกเว็นทุกขณะ มามืดไวไวเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ พาสั่นกันเด้อค่ะเด้อ ยายใสพามาชมบรรยากาศหน้าบ้านยายใสค่ะ